สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมและนี่อยู่ผมกับนายเนม GNgamer นะฮะยิมอ่อนและบานาน่าทีวีนะครับผมเสียงสะท้อนใครวะเอาไม่มีนี่หว่าโอเค เอ ไอ ลื่นปืนนะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ ของเรานั่นเองและพื้นที่ในการสร้างบ้านถ่าย GN Gamer Survivor Game นะเจ๊ะนะครับตอนนี้เราก็เอาไว้
เจอ
กว้างใหญ่ไพศาล
ก่อนนะฮะแต่คลิปนี้เราจะมา
สปาว
ทัวร์ แน่นอนครับ spawn ใหม่ของ เอ ไอ Server ของสปอนเซอร์
มึง ปิดปิด location map ยัง
ครับเคยครับได้เข้าไปเล่นครับ
ฮะ แต่กูไอ้นี่ครับอะไรวะกูปิดพิกัดเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงโอเคนี่ก็อยู่บ้านของยิมนะฮะ
เอาเลยไม่มีใครรู้หรอก
นี่ก็เป็นบ้านของยิมเดี๋ยวเราค่อยว่าทีหลังครับต
ยา
<laughs>
อนนี้เราไปดู spawn กันก่อนดีกว่านะฮะ โอเค
เย้
ไปดู spawn กันเลยนะฮะ
จัดไปครับ โอ้สวยมากเลยนะ
อ่ะ ไหนๆก็ยังมาถ่ายเซิร์ฟเวอร์นี้ละก็พาทัวร์กันนิดนึงนะฮะ
มันแหลกมากเลยนะ
ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็มาผมเอาคลิปอยู่ด้วยตอนนี้ก็อาจจะ lag นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะมาพาดูๆกันให้น้ำลายย้อยเล่นเลยนะฮะ ส่วนใครที่อยากเล่น
โอเคครับ
ครับ
ก็ไปขอ whitelist ด้วยนะจ๊ะมันต้องขอ
ใคร
whitelist ด้วยเซิร์ฟนี้
ใครใครใครรู้เรื่องในสปาวมาบอกหน่อยมันเป็นยังไง มันมาจากไหน
ยิมครับเชิญนำทัวร์ครับผมจะตามคุณไปเอง
กินอะไร เออนำเลย
ครับ
ใช่ต้อง
ยิม
ก่อนอื่นครับนี่คือเพื่อนเก่าครับบัสหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
นำครับ
ใครวะ
สุดยอดไปเลยตบมือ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 
ใครวะ
ไม่รู้
ใครวะ
เอาแนะนำก่อนนี่
อ้าวไม่ใช่เพื่อนมึงเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
นี่นี่คือสาวน้อยน่ารักใครก็ไม่รู้
นี่คือสาว
ช่างมัน อ่ะ
ช่างแม่งเลยครับ
น้อยน่ารัก
นี่
ใครก็
ไหนวะ
คืออ่านะครับ
ไม่รู้
กูยังไม่เห็นสาวเลย
นี่จะเป็นเอ่อนี่เป็น spawn เนาะเออ spawn แล้วแหละ
ใช่นี่ก็เป็น spawn ครับแล้วก็จะมีป้ายสามป้ายนะครับโอเคครับสอน
ใช่
register สอน login อะไรมากมายเอ้ยแล้วนี่อะไรวะ
บอกว่าไงครับ
ร้าน
ไหนครับ
ร้านค้าเอ้าร้านค้า เอ็น พี ซี แลกของเป็นผู้
โอ้โห
เป็นคู่เลยเหรอ
อืม สวยมาก
ไหนวะไหนเอาอะไรแลกวะไอ้ยิมกูไม่เห็นอะไรมันจะแลกได้เลย
มันบอกว่าปิดร้านจ้าเกรียนเยอะ
เกาะทองแหลกแม่ง
ปิดร้านจ้าเกียนเยอะเอา
โอเค
กำ
มาทัวร์รอบ
ไป
แล้ว
แรกนี่กูว่าเจออย่างนี้
ไปทาง
มึง
เลยนะอะไรเนี่ยในกล่องมันเขียนว่าอะไร
ยุบร้านไปไกลๆเลย
อ๋อ private อ๋อร้านยุบ
ไปไปทางไหนดี
แต่พ่อค้ายังยืนอยู่
เชิญ
โอเคเรา
ไปทางไหนดีข้างข้างหน้าข้างหลัง
อ่ะเราจะไปทางไหนก่อนดีอ่ะตอนนี้ spawn เรา
นำเดี๋ยวครับ คุณใครรู้ทางก็นำเดี๋ยวครับ
ไปทางไหนอ่ะ
จะ
คนเออ
อ่า
ได้ตาม
ใช่ใช่
นำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเอานำอ่ะ
สะดวก
เอามามามางั้นเรามาดูในส่วนนี้กันก่อนดีกว่าครับ
ไหนๆได้ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเซิร์ฟนี้ร้านเหล้ามันดังมากใช่ไหมพาไปหน่อยดิ
ใช่ครับแล้วนะครับต่ำกว่าสิบแปด
เอ้ยมีร้านเหล้าด้วยเหรอวะไหนพาไปดู
ห้ามเข้า
<laughs> ต่ำกว่าสิบแปดห้ามเข้ากู
แล้ว เมื่อกี้กูยังเข้าได้อยู่เลย
ต่ำกว่า
โอ้
ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
อ้าวเฮ้ย นั่นร้านเหล้าเหรอไอ้เหี้ยไหนดูดิ
เนี่ย
เมื่อกี้ยังเข้าได้เลย
มันบอกต่ำกว่าสิบแปดห้ามเข้านะเนี่ย
ไหนวะ
ทำไม
ต่ำกว่าสิบแปดไม่ควรเข้าอ๋อบาร์ใช่ไหมผับไอ้
ทำไมเมื่อกี้
เออ
เหี้ยดูดิกูเห็นโคโยตี้จากข้างนอกด้วยไอ้สัตว์โคโยตี้แม่งหน้าตาน่ารัก
<laughs> และ
โคย
แล้วแล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย
เหมือนสายตาโคโยตี้ไหม
ไม่มันอยู่ตรงนั้นแหละแต่ไม่รู้เดี๋ยวมันปิดผมเมื่อกี้ยังเข้าไปได้อยู่เลย
เอาเหรอ
อ้าวเสียแม่งไม่อยู่เสียแม่งปิดร้านมึง
เอ ไอผับ
อ่า
ช้าเฉย
เย็ดเค มี เอ ไอ ผับด้วยวะกูอยากเข้าไปดูยังเลยอะทำไงดีอะ ช่างแม่งเหอะนะ
มันไม่มีสาวโคโยตี้เต้นหรอก <laughs> เชื่อกู
โคโยตี้กอดอก
มันจะมีแต่สี่เหลี่ยมดิ้นมาดิ้นมา
แล้วนี่คืออะไรครับ
นั่นแหละ
เนี่ย มันเป็นไม่รู้นะเห็นประตูวาร์ปเต็มเลยเห็นเขาเอาซอมบี้ตัวใหญ่ๆมาปล่อยกันเป็นบอสนะปล่อยกันตรงนี้
อ๋อ
สุดยอดไป
แล้วนี่คืออะไร
และไอ้ประตูนี้ก็
เลย
จะบอกว่าทำเพื่อขาย
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ทำ
มันก็
คือมี
เพื่อใคร
สวยงามมั้งเฮียทำเป็นอะไรเงี้ยแล้วนี่ใครวะ
ตั้งหลายบาน
อ้าวเฮ้ยเรามาดูวิธีการใช้ประตูนะครับ เข้าไปเลยนาย
อ่า เข้าไป
มองหน้าพ่อมึงเข้าไปสิ <laughs> กดปุ่มแล้วแม่งก็ไม่เข้าไปโอเคครับพรีเซนเตอร์อ้าว
พ่อ
เอามันทับ home ไปแล้วครับคำเตือนขยะจะถูกลบในอีกยี่สิบ
อ้าว สุดยอด
อย่าปาเพชรเล่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวซวยแดกเอ๊ะแล้วนี่อะไรเนี่ย นี่คือ
อืม มันเป็นทางออกไปสร้างบ้านเป็น
เย็ดเคผีเสื้อ
ไปสวรรค์ใช่ไหม
ทางออกข้างหลัง
อ๋อมันเป็นทางออก
มันมีอีกทางหนึ่งไปข้างหน้า
อ๋อ
สุด
โอ้
นะครับ
ยอดมาก
โหดูทางออก โอ้โหสุดยอดมากยังยังไม่เละเท่าไหร่
อันนี้มันคือ
ลงลงไปนี่ขึ้นไม่ได้เลย
ดูดู
มันคือ <laughs> หัวเรือไททานิก ดูดูดู
หัวเรือไททานิก
ดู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 
ดูดูดู
อ้าวมาเลย
เอ้ยเดี๋ยวขอดูไปครับสภาพภายนอกอะไรวะมีโปรโมชั่นขึ้นด้วยซ้ายมือข้างล่างอะไรวะเติมเงินวันนี้คุ้มสุดคุ้มกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจ้าอ่านอ้าว
เป็นไงครับ
what
อ้าว
นี่คือบอส
เออ what the
what the fuck
มันคือบอสน่ะ
มีบอสเดี๋ยววะ
เออ
แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้กับบอส
ไหนวะ มาไอสัตว์ไฟอะกูดีกว่าอ้าว
กูยังไม่เห็นตัวบอสแล้วกูตายเลยเนี่ยนะบอสมึงโหดมากอะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวกูแหลกเออ
Invisibility
งงอ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยไอ้เหี้ยกูแหลกใหญ่เลยว่ะ
มันสปาวกูแหละ
บอสมันจะมีไฟลุกตรงนั้นน่ะไม่ต้องไปตีมัน
ไหน
จริงเหรอ
หยุดอยู่นะ
บอสวะไหนไหนกูขอดูท่านท่านเออตายไอ้ตังจัดการดิเพื่อนเดี๋ยวกูจะถ่ายทำภาพยนตร์เอง
สู้มัน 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 ยิง
ตึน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 
ไม่เป็นไรกู กู กูป๊อตกูป๊อต
เอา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 เออตาย
ไอ้สู้มันสู้มันลูก
แต่เราไม่ควรยุ่งกับมัน
มีบอสด้วยวะตรงนี้เย็ดเค
มัน
มัน
เรา
แล้วไหน
คืออะไรอ่ะ
จะไม่ยุ่งนะมัน
แล้วไหนตัวมันวะ
มันล่องหนอยู่
เออ
อ๋อมันล่องหน
ใครรู้ story อะไรก็เล่าให้หน่อยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น
มัน นี่ไงแอดมินแม่ง
ดูดูตรง อืม
เอาละครับตอนนี้ยิมออกกับตังครับ
หรือว่า
ตึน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  ตึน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 
<laughs> สมัน สมัน
ฟันอะไรฟันอะไรก็ไม่รู้เลยครับ
สมันเออ เออ
ตึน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 เออ
เออ
เจอแล้ว
เออเออเอ้ยเอาไว้ไอ้ยิมไอ้ยิมไม่เป็นไรเลยวะ
ไหนไหนขอดูหน้ามันหน่อยก็ดี
เฮ้ยจะก้าวมัน
นี่ไงนี่ไง
ดูดูไฟดิ
จะก้าวมันตุ่ม
เจอแล้วเจอแล้ว ลุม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 
ตุ่ม
โอ้ยกูฟันตัวเองเปล่าวะ
เอ้ยมึงเห็นด้วยเหรอ
ไม่
ทำไมกู
ไม่เห็น
ดูดู
ไม่เห็นเหี้ย
อ่ะโอ้ย
ดู
อะไรเลยครับ
อุ้ยไฟไฟไฟ
ดูไฟอ่ะดูไฟ
และถ้ามีไฟไฟไฟ
เขา
ลูกขึ้นจำจ้าตายแล้วกู
เอาครับยิ้มโอ้โหเลือดเออ
พอแล้วไม่ยุ่งกับมันแล้ว
อืมไปแล้วครับผู้กล้าเราหนึ่งตัว
ยิ้ม fucking die
ไปไปทางไปอีกทางดีกว่าปะไม่ต้องมายุ่งกับมัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเออเออ
กูว่าไร้สาระจัง
พอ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 มันตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผับผับเปิดแล้ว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 
เฮ้ยผับเปิดแล้วเว้ยโอ้ย
โอ้โห
โคโย
อืม
แปดสิบแปด
ตี้
กูสิบแปดแล้ว
แต่แต่แล้ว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 
ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
หำกู
แล้ว
ไหนโคโยตี้
หำกูมีหมอยแล้ว ไหน
กูเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผับวะไอ้
แต่จมูก
เดี๋ยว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 
สัตว์แล้วนี่อะไร
ตัว
เดี๋ยว
เนี่ย อะไรวะแม่งตัวหนังสือสีแดงเสือกมืดอีกถังอ้วกอ๋อ เฮ้ยอ้วกดิ
ไหน
ถังอ้วก
ใครมีอะไรอ้วกบ้างในท้องไส้ท้องพุงกูมีกระดูกแค่สองชิ้นเนี่ย
แล้ว แล้ว แล้วแล้วไหนโคโยตี้อ่ะกูเห็นแต่ตัวอะไรไม่รู้ยืนกัน
นี่ไง
มึงเห็นไหมเนี่ยมันเป็นโคโยตี้ซ่อนรูปมึงไม่เห็นเหรอ
ทำหน้า
ดูนมไปโคตรใหญ่เลย
นี่โคโยตี้นั่นเหรอ เจ๊งไอ้ที่ใหญ่นี่กูเห็นแต่จมูก
แจ็คกี้ชาน
ไอ้เหี้ย
เวอร์ชัน Minecraft โอเคผับ
มึงมึงรีบยุบร้านแล้วก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวเหอะครับ
ผับที่กูรอมานานมีอยู่แค่เนี้ยโอเคครับเราไปดูทางอื่นกันดีกว่าอะไรเนี่ย
แย่มาก
อ่าข้างหน้าไปไปข้างหน้ากัน
นี่คือผู้ท้อชีวิตจากการ โดนบอสเผา
รอ final นะครับ
โอเคครับ เอ้ย spawn เนี่ยทำได้ผมว่าทำได้อลังการดีนะแอดมินสุดยอดมากกูสาชมนะเฮียไม่ใช่เป็นโหลดของคนอื่นมานะ
ไอ้ยนี่มีมีมีนี่ไงมีลิขสิทธิ์เนี่ยมีรูปปั้นติดอยู่แล้ว
อุตส่าห์ชม ไหนไหนไหนแล้วนี่คือ
ไหนไหนไหน
นี
ตัวอะไรครับ
่ มันคือ
หน้าแอดมินอะ skin แอดมินปะ
อุ้ย สวยว่ะ
คือ
skin ใครว่าดูน่ารักแปลก
คือเราต้องรู้ไหม
เฮ
เออ้
ยเฮ้ยอะไรวะเอาเอ้ยเอ้ยเอาไม้มาแลกได้ด้วยอะไรวะ ความอิจฉากาละครั้งหนึ่งเย็ดเข้มีนิทานให้อ่านด้วยเหี้ยอยากอ่านนิทาน
ๆ กูโดนหลอกแล้ว
ไอสัตว์เออเอาไม้มาไอ้เหี้ยเอออยากอ่านนิทานเดี๋ยวกูจะอ่านให้ฟังไอสัตว์ มานิทานนิทาน
ตัวข้าเป็นเพียง
มีนิทานด้วยอะไรวะ
อะไรเนี่ย
ไหนขอดูหน่อยนี่ไงต
สี่บรัรทัดครับนิทาน
วข้าเป็นเพียงทหารเฝ้าสปาวข้าเห็นเจ้ามีอิสระจงใช้อิสระนั้นสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สินี่
นี
นี่
สิ่งที่เป็นไปไม่ได้คือ
หมายความว่า
ดราก้อนเนส
Dragon Nest Online เมืองไทยจะกลายเป็นรังมังกร
นี่มันดราก้อนเนส
เร็วๆนี้เอ้ยมันเปิดนานแล้วนี่เออ
เฮ้ย
รังสี่เหลี่ยม
ตังตังมันบอกว่า
ฮะ
สิ่ง
ว่าอะไรครับ
สร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
งั้นเราทำอะไรกับสเปาไม่ได้เราต้องทำให้นั่น
เรามาสร้างคุยักษ์กันเถอะ
ใช่
สุดยอดไปเลย
เอาตรงนี้เลย
มึง private ใน spawn ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยแต่กูอยากทำอะไรไว้บนสปามากเลยนี่อะไรเนี่ยร้านขายของมีคนมาประท้วงด้วยครับ <laughs> ดูแม่งตีใหญ่เลยแม่งแม่งซอยข้อมือโอ้โหแม่งโอ้ชักว่าวบ่อย
โมโหหิวมาก
แม่งซอยข้อมือ
โอ้โหมาแล้วอื้อหือออกมาแล้วครับผลผลิตเออ
อะไร โอ้ซอยซอย
เออเออ
ดูจาก
เออ
บั๊กมาเนี่ย
ข้างหลังนี่ ดูมือแม่งซอยเอาเอาผลผลิตเป็นไรครับ
อ๋ออ๋อ
อ่านชื่อมันอ่านว่าอะไรวะ
โอ้เขาคงจะเครียดครับเขา
ซัดจุด
ชูการ์
ซัดจุดมันชื่อมันอ่านว่าอะไรวะซัดจุด
ชูก้า ไหนวะ
จุด
จุด
ซัดจุด
สดจุด
สวัสดีครับซัดจุด
ซอส ซอสจี๊ดซอสจุดโอ
เฮ้ยซัดจุดนายสนใจเราไหมเพื่อน เอา
ซอสจุด
ไม่สนใจเหี้ยการค้าอย่างเดียว
ไอ้นี่ ไอ้นี่แม่งเมินไอ้นี่แม่งเมินเดี๋ยว
ไอ้นี่แม่ง อยู่บ้านดื่มสไปซ์และสไลด์จู
ไอ้ยอย่างเงี้ยขวานเออฟังขวานครับ
เรากำลังยุ่งกับต้นไผ่
อ๋อนี่คือลานขาย
หอม
shop ใช่ไหมฮะโอเค
หรือมาหรือหรือเขาเครียดครับเราต้อง
ครับ
อ่าประมาณว่าเราเราทำการเกษตรเราทำการประมงอะไรก็มาขายตรงนี้นะฮะโอเคเอ้ย
อ่านนิทานให้เขาฟังป่ะ
ครับ
อ๋อนี่นี่เป็นทางลงมาจากสปาโอเคเราไปดูทางนี้กันต่อ ไปไหนเนี่ย
โอเคครับจัดไป
เออบายอันนี้
Protect Stone Shop อ่านี่
อะไรวะ
บล็อก
นี่ไง
yes K
ว้าว
ตั้ง
yes ตัว
และนี่ก็คือที่ทางที่เราซื้อมาเมื่อกี้ ลงไปแล้ว
ไรค่า
First blood ถังขยะโยนได้เลยเห็นไหมมันก็บอกอยู่
เปิดบลอด ดีอะถุย
ไหนมีอะไรบ้างวะเฮ้ยข้างหลังมันมีที่นั่งด้วยเฮีย
ถังขยะ
ข้างหลังมันเอ้ย
อืม
เอ้ยบั๊กไอ้บล็อกนี่มันบั๊กอะ
ไหน เจ๋งว่า
เจ๋งเหี้ยอะไรบั๊กเนี่ยนะ ไหนขอดูหน่อยครับอ่ะ ตอนนี้
อ่า Protect Stone
อะไรเนี่ย โพเทคขนาดเจ็ดสิบเอ็ด
นี่เขา
เป็นบล็อกเห็ด
คุณ
ห้าพันบาท
เวทล็อก เวทล็อกหนึ่งแสน
คนที่เข้ามาเล่นใหม่ไม่ต้องงงครับเอากรรไกรตัดต้นเห็ดไม่ออกแล้วนะฮะซื้อดีกว่า
ซื้อ <laughs> ซื้อดีกว่าครับไม่โกงไม่เกรียนเพื่อสังคม game ที่ดีขึ้นนะนี่ อันนี้อะไรเนี่ย
เอสเอ็ม
ประตูวาร์ปแล้วนี่อะไรเนี่ยเอ้ยมีลิฟต์ด้วยลิฟต์ up ลิฟต์ up
โอ้เขาไปเร็วมาก
ตืดๆอ้าว มึง up อย่างนี้เลย
เขาไปเร็ว
up แบบ frame by frame ไหนวะ
มาก ยอดไปครับ
แล้วมีอะไรเนี่ย
มันคือทางมันคือ warp
เขาใช้เทคโนโลยีความเร็วแสงนะครับ
อ่ะแล้วแล้ว
เฮ้ยใครมีทอสปักทอสครับใครมีทอสปักทอส
แล้วเดินไปเรื่อยนี่มันจะไปทางไหนครับ มันจะไป
ก็ free zone free zone ครับ
เอาฟรีโห
ใครใครมีไฟเยอร์ปักไฟครับใครมีทอสปักทอสครับมืดมาก
โห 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 โห
อุ้ย
อ้าว <laughs> มึงนึกว่าจะระเบิดไอ้เหี้ยโอ้ย
กูไม่เห็นอะไรเลยมืดว่ะมืดมืดมากอะ
ปาเรากลับกันดีกว่าครับ
กูบอกให้เอา mod เงาออกไม่เชื่อกู
อย่าว่าแต่มอนเงาเลยกูยังมืดเลย
มันไม่เกี่ยวหรอก
โอเคป่ะเรารีบดาวลงไปข้างล่างดีกว่าโอเคเรากลับไปสู่สปาครับเราถึงไหนกันแล้ว
บอกมี สุดยอดครับ
อ้าวแล้วใครเนี่ย
โอ้ย
เนีย
นี่
เนียจ๋าทำไรไม่ใช่เมียนะเนีย
เนี่ยทำไมม่วงจัง
ร้านขายของหน้าเว็บอ๋อส่วนตรงนี้เป็นร้านขายของหน้าเว็บนะฮะก็มารับของกันได้จากตรงนี้นะฮะเลี้ยวขวามาตรงนี้
อันนี้อะไร
สุดยอด
นี่อะไรเนี่ย คุก
ฮะ
คุก เอ บี ซี
คุ คุ
มันน่าเข้ามาก
จะ จุดให้อาหารนักโทษไอ้เหี้ยมันจะให้ยังไงวะ
เฮ้ยถามจริงมันมีนักโทษจริงเหรอ
ไหนลอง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 ดิ
อาหารนักโทษเดี๋ยวลองลองเอาไม้ให้มันดิลองเอาไม้ให้มันแดกไม้ <laughs> นักโทษหรือปวกไว้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวนักโทษนักนักโทษอยู่ไหนเนี่ยตกลง
เอาเอาเอาของของไม่ลงวะเอาเอา
มึงเข้าไปสิ เอาอย่าไปยืนซ้อนกันดิ
เออช่าง
ออกมาดิ
บ๊บบ๊บบ๊บ
เออช่างแม่งเหอะเอ้ยตรงนี้เป็นอะไรวะที่
บุ๊บ
enchant ครับ enchant ของเฮ้ยใช้ได้เลยนะ
เฮ้ย
สุดยอดไปเลยนะโอเคตรงนี้ก็เป็นริมสระน้ำนะฮะ
อะไรเนี่ย Boss Room
Boss room
เขาบอกว่าห้องของบอสอะนะ
อ๋อ ห้องของบอสแต่บอสมึงขายตังค์ไปเมื่อกี้ <laughs> ตอนเริ่มคลิปโอเคเห็นไหมฮะ
แม่ง
นี่น้องสาวสนใจอ่านนิทาน <laughs>
มึงมึงยังไม่ได้ทิ้งอีกเหรอกูว่ากูทิ้งไปแล้ว
สนใจ สนใจอ่านนิทานความอิจฉาไหม
พี่ฐานแม่งโดนหลอกซื้ออะ
โอเคเราลองไปดูกันตรงนี้ดีกว่าครับในรูปปั้น
ไอ้เหี้ย
เอ่อ
ของอะไรเนี่ยลิขสิทธิ์ด้วยมีทางเข้าไหมเนี่ย
แอดมินหรือเปล่า
แอดมินหรือเปล่าเป็นของแอดมินหรือเปล่า
เอา
แอดมินหรือเปล่า
มาเดินรอบขาไปเนี่ยแล้วก็
ทางตัน
<laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับป้าเรากลับกันเลย <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ไม่มีอะไรชวนกูเดินทำไม
<laughs> กลับกันเลย
นึกว่าจะมีห้องบังคับ
กูเมานะครับ
เป็นกันดั้ม
โอเคเรามาดูกันตรงนี้กันบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
มึงจินตนาการล้ำเลิศไปปะ
อะไรเนี่ยปิดปรับปรุงเนื่องจากวงจรเนื่องจากวงจรอะไรไม่รู้ไหนอะไรเนี่ย
เนื่องจากวงบอดี้สแลม
ไฟติดแปลว่าไม่พร้อมใช้เครื่องสุ่มอ๋อจุด random item นี่เองนะฮะใน เอ ไอ
อ๋อ
เซิร์ฟแรกผมเคยทำอยู่ที่โยนของลงไปแล้วมันจะสุ่ม drop ของมาให้เรา
ปิดปรับปรุง
นี่อะไรเนี่ย Welcome
นรก to my
เอ
ไม่
hell
่อไปทางไปนรกนะฮะใครอยากไปนรกก็เชิญทางนี้เลยนะฮะเราไม่
ไม่ ตายเอือตาย
อ้าว
ตกน้ำตาย
กาก
<laughs> โอเคครับ
ไม่ก็
โอเคเรารอคุณตังอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วมีใครวะเนี่ยมีเนียมีอะไรเนี่ย
เกรียนเทพ
อ่านว่าอะไรวะเอา
มีเมียมี
แล้วก็มีฟิฟฟี่เจ๊กบอยแบนด์ไอสัตว์นั่นไง
เอ้
Yeah.
นั่นไงฮะบานาน่าวิ่งไปแล้วแต้วทัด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 
ยเปเป้
คุณทำคุณคุณทำผมนึกถึงคลิปนั้นนะ
โอเคเฮ้ยต้นไม้ทำสวยว่ะผมชอบโอเค
อืมต้น
เรามาถึงจุดนี้แล้วฮะ shop
จุดอะไรครับ มันคืออะไรครับ
อ่ะมันมี shop อ๋อขายดินกับเอ้ยตกใจหมดเสียงเลยเราไปดูในโซนขายขายอ๋อนี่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 เป็นขายบล็อกบล็อกดินเหนียว
ช็อปเคลคืออะไรครับ
ดินเหนียว
ใช่บล็อกดินเหนียวสีต่างๆเอามาทำ
เอาเอามาทำไมครับบล็อกดินเหนียว
ผมว่าเอาไปทำเป็นพื้นน่าจะสวยนะตรงนี้สามสิบสองบล็อกสามร้อยบาทโอเคเรามาดูอีกชั้นอีกข้างหนึ่งก็เป็นอ๋อโซนขายแกะเอ้ยไม่ใช่แกะขนแกะนะ
อ๋อแบบเหยียบ
ขนแกะ
นี่มันขั้วคาดกันเลยนะครับขนแก่กับดินเหนียวเนี่ยแข่งกันเลยเนี่ย
แน่นอนแล้วกระจกขายไหมวะยินดีต้อนรับร้านขายดินเผาแย่
นี่อะขโมยไม่ได้นะครับกระจก
ดินเผา
ขโมยไหม
เอาละครับ
โอเคครับ
เนี่ยหมดแล้วสเปา
หมดแล้วสะโอ้โหขึ้นมาดูตรงนี้สิ เมื่ออุกกาบาตพุ่งชนโลกตุ่ม
อะไร ไหนวะ
โลกจะกลับสู่จุดวิกฤตอีกครั้ง
โอ้ข้างหน้านี่หลุมอุกกาบาต
กูว่าทุกวันนี้ก็วิกฤตเลยนะ
วิกฤตมากเซิร์ฟมึงเนี่ย เอ้ย เราลองไปเที่ยวดูอาจจะมีหลุมลึกลับมหาสนุกอยู่ตรงนั้น
ทำไม นี่มันนี่กูอยู่บนดวงจันทร์หรือไง
ไอ้สัตว์ไคจู
เอ้า ไอ้เหี้ยเอเลี่ยน
ขามัน
ไอ้สัตว์จัดการมัน
ขามัน
โอ้โห
ที่ที่ดวงโอ้โหดาบมึงดาบ
ไอ้เหี้ย ดาบมึงอะไรวะแม่ง
ดาบมันโกงอ่ะ
ฟันทีแม่งบินเลย
ไป
มึงไปขโมยจากจอมยุทธที่ไหนมาครับคุณเอามาแบ่งผมเดี๋ยวนี้
วิชาตัว
อันนี้
คุณวาง
เบา
ดาบนี้
ลงกับพื้น
มันคือชื่อมันเขียนว่าชุดไอ้แมงมุม
ชุดไอ้แมงมุม
อืมชื่อมึงทำกูสำลักเลย
โอเคครับในเซิร์ฟเวอร์บรรยากาศเซิร์ฟเวอร์ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ เราจะมาถ่ายกันในเซิร์ฟเวอร์นี้
มันมีมีน้ำวนด้วยครับตรงนี้มีน้ำวนด้วยนะครับ
นะฮะ ไหนต่อ ไหนวะ มีสะดือโลกด้วยวะ
ระวังนะครับ
ไหน กู
คุณคุณเพิ่งว่ายผ่านเมื่อกี้นี่เอง
กูไม่เห็นน้ำวนกูเห็นแต่มึงอะเดินวนน้ำอยู่นั่นที่เดิม
เฮ้ยน้ำวนจริงอะ
เฮ้ย นั่นนี่มันกำแพงอะไร
เหรอวะ
เออ
วะ เย็ดเค
เขาเออกำแพงไททันครับ
จริงครับ
โอ้โห
เราจะเป็นไททันปะ
คน
เราจะเป็นไททันบุกเข้าไป
ไม่นี่อันนี้เราเราอยู่ในกำแพงใช่ไหม
มินิไททัน เราอยู่นอกไอ้สัตว์
เฮ้ยกูว่าพลังงานบางอย่างบอกว่านี่เคยเป็นบ้านคนมาก่อน และมันก็ลืมซื้อบล็อก protect แล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้
แล้วและ ใช่นะครับ
กูรู้สึกว่ามันเป็นต้องแอดมินต้องสร้างแน่ๆหรือเปล่า
เฮ้ย มัน มันจะเป็นอะไรสถานที่ใหม่แล้วว่ากูน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากเลย
เพราะว่าเขาขังเขาขังเขาขังคนโรคจิตอยู่ข้างในเราไม่ควรเข้าไปยุ่ง
จริงครับ ทหารคนบ้าครับ
ไม่จริงครับ
ตัด
มึงคิดไปเอง
ยิม มึงคิดไปเอง ยิม
เอาละ
มึงวางดาบลงเดี๋ยวนี้เลย
กูหาทางเข้าก่อน
นี่ ไอ้ยิม ไม่ต้องหาทางเข้าอ่ะ กูกระโดดดูข้างในไม่ไม่มีส้นตีนเลยเลย
นั่นมันศาลา
อ้าวนี่มันหลอกตานี่หว่าไอ้สัส
เฮ้ยมีสวนดอกไม้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูเปิดมอดเอ็กเรย์ทิ้งไว้บอกว่าทำไมมองทะลุกำแพง
เดี๋ยวนี่มันหลอกตานี่หว่าไอ้สัส
เอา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  เอาเอาไอ้เหี้ย เมื่อกี้เกือบทะลุกำแพงอะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครมา
มึง
เฮ้ย ใครมาก่ออะไรวะ
มึงคิดได้ไงครับกำแพงด้านเดียว
มันอ่านว่าอะไรวะ
อะไรเนี่ย V V R So
ภู ภูอะไรวะ อ๋อ มันต้องอ่านจากด้านนู้น กูมาอ่านกลับหลังไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย
อ๋อ
มีป้ายมีอะไร เอ้ย วี อาร์ So เย็ดเค
ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเรียโซเขาเล่น เอ ไอ ด้วย จริงไหมพี่จอร์ดอยู่ไหน
ไหนครับเนี่ย เนี่ยว่าอะไร ภู R R อะไรวะเนี่ย R อะไรวะ
พิริยาลัย
ไม่ใช่เลย เฮ้ย แล้วนี่บ้านใครนะครับ ขอ ขออนุญาตทัวร์แป๊บหนึ่งนะฮะ
วี อาร์ So
ถ้าโดนตรงนี้ไม่เป็นไรปะ
บ้าน
ไม่เป็นไร
บ้านทับทิมเวียโซนะครับคุณ
เฮ้ย ต้องไปสอยมาสักตัวกางเกงใน
อ้าวไม่โปรเทคด้วย อะไรเนี่ย
<laughs> ระวังปื้มเตะม้ามแตก
อัปเกรด
อัปเกรด
บ้านโอ้โหบ้านมึงอยู่กันหลายคนมากเลย
บ้านสุดยอดมาก
ไปดูดูดู ชั้นบนแม่งโล่งเลยครับสงสัยเพิ่งไม่ได้จ่ายหนี้แล้วเขามายึด
กูว่ามึงลืมวางโปรเทค
มึงเคยเล่น The Sims สามปะ กูจะถือเครื่องนั้นมาดูดของบ้านมัน
<laughs> ประมาณนั้น
เอ้ย ไหนๆก็มาบ้านเขาแล้วเราต้องให้ของกำนันครับ โอเค อ่ะเอาไม้ไปหนึ่งบล็อกนะฮะเอาไปซื้อที่ฐานหน้าสปาวอ่าน
อะไรครับคุณให้อะไรครับคุณ ผมผมนึกว่าผมผมนึกว่าคุณให้นิทานหลอกเด็กมัน
เอาก็เนี่ย ก็กูให้พอยต์ไปนี่ไง เอาไปซื้อที่ฐานหน้าสปาว
เอาละ
เต็มที่เลยครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
โอ้นี่ออนนี่ออนเซ็นใช่ไหมเนี่ยอยู่นอนอยู่อยู่ไว้ยืนไปนั่งไปเดี๋ยวกูไปดูข้างล่าง
ไหนวะ ออนเซ็น
อุ้ย ล่มลื่นครับ
เดี๋ยวไปดูข้างล่าง
ทำไมวะ ออนเซ็น ออนเซ็นยิมออน
โอ้
โน
กูเห็น
ไอ้ยะ
แม่งเขา
กูเห็น
นี่มัน
สิงเห็นมังกร
ยิมออนเขาสามารถมองไข่เราได้จากด้านล่าง
<laughs> มังกร มังกรกินหมี่
เคยเป็นไหมฮะ กูเคยเป็น เอ้ย ดูจากด้านบนนี่เป็นหมู่บ้านมากเลยนะ เดี๋ยวในอนาคตครับ GN Survivor เราจะมาลุยกันในเซิร์ฟนี้นะฮะ
อ่า
รับรองว่าเป็นหมู่บ้าน
อ่ามันสวยมากนะครับ
มินิอย่างแน่นอน แล้วนี่บ้านใครเนี่ย ทำไม ทำไมเซิร์ฟนี่บ้านแต่ละหลังมันดูไม่เป็นบ้านอย่างวะ ดูจากทางซ้ายมือนะฮะ
<laughs> มัน
ดูบาร์เกย์สีม่วงดูนู้นมัน
<laughs> บาเกจีสตาร์
จีสตา
จีสติงบาร์
<laughs>
เอาละครับ เราจะมา เอิ่ม
มา
เออ น้ำตื้นครับไม่เป็นไร เอ้ย เอ้ย น้ำลึกครับ ถ้าน้ำตื้นนี่ปัญหาใหญ่
เอ้ยมันมีหลุมอยู่ข้างล่างนี่
ไหนวะ
เอ้ยกูโดนขัง
กูลงไปแล้ว
ไม่ใช่
กูลงไปแล้ว กูขึ้นไม่
ไม่ต้องห่วงเพื่อนจะ
ไหนวะ
ได้
ไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
กู
ใจเย็นๆ
กูว่ามึงจะช่วยได้ แล้วไหนหลุมวะไอ้ยิม
ก็โดดลงมาเมื่อกี้อ่ะมันมีที่
ใจล่มๆไว้เอือมืดตื้อๆมาเลยวะไม่ลงไปละ
ฮะ ไอ้ตัง
ไอ้สัส
ไหนวะ กูไม่เห็นไอ้ยิมเพื่อน
<laughs> กูก็ไม่เห็นไอ้ยิมอ่ะ
ไอ้
จู่ๆมัน
ก็เปิด
ยิมหายไปไหน
ก็หายไปจาก
minimap
แล้ว
minimap กูเลย
ด
เฮ้ยใครวะ
ิ กูกำลัง
เฮ้ย ใครวะ skin หน้าตากวนตีน ว้าว
<laughs> กุนตีน
ดูสิ ไม่ใส่หน้ากากด้วย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เทศาสตร์
เท่มากเลยเราอยากได้แบบ
นี่มันเรมิสเตริโอ
เนมรับ
นายสักอันน่ะ
รับทีพีหน่อย
นายก็ไปขอมันสิกราบตีน
โอเค เรารับทีพีนะแล้วยิมนายไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวนายเห็นไหมนะมีใครด้วย เจ้าของบ้านเปล่าวะ
เขาตะลึงอยู่ครับเขาเห็นเขาเห็นคุณเขาตะลึงมากครับตอนนี้ตาแม่ง
อ๋อฟิล์ม
อ๋อ เราก็พิมพ์ว่าดี ดูซิครับเขาจะตอบเราว่ายังไงครับ
อืม
เขาก็พิมพ์ว่าดี <laughs> ถ้ากูพิมพ์อย่างนี้ขึ้น <laughs> ถ้ากูพิมพ์อย่างนี้กูจะโดนแบนมาเนี่ย จึงโห ไปแล้วโว้ย
ไปแล้ว
ตัวใครตัวมัน
ไปแล้วโว้ย โอเคครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ AI นะฮะก็ประมาณนี้แหละนะก็คงยังไม่มีแล้วนะอ่ะขอจบในภาพ spawn ขั้นสุดท้ายด้วยทับ spawn ไปกันนะฮะ
โอเคครับ
ขอฝากบาร์ด้วยนะมาดูโคโยตี้มาดื่มเหล้าได้เต็มที่นะฮะ ก็แล้ว
กูเห็น
และก็ฝาก
กูเห็น กูเห็นแต่เฉินหลงในบาร์ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นใครเลย
เฉินหลงในบาร์
แม่ง
แล้วก็ฝากนิทานสอนใจของลุงน้อยเจ้าปัญญาด้วยนะครับคนนี้นะนิทาน
ครับ ทำทำทำสิ่งที่ไม่ได้ให้เป็นไปได้นะครับ อย่าไปซื้อมันนะครับ
แน่ครับคำคำคมจากลุงนะครับคำคมจากลุงกูเสียตังค์ซื้อมาอีกเล่มเลยไอ้เหี้ยทิ้งไปเล่มนึงนี่เรามาอ่านกันอีกรอบครับแม่งอ่านกี่รอบก็สนุกว่ะนะฮะนิทานเรื่องนี้
มันแม่งโดนหลอกนะครับ มึงซื้อทำไม โอเคครับ จริงครับ
ตัวข้าเป็นเพียงทหารเฝ้า spawn นะฮะข้าเห็นเจ้ามีอิสระจงใช้อิสระนั้นสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สินะครับคำคม
สี่บรรทัดนี่สนุกมากเลย
ดราก้อนเนส
จากลุง
โหไอ้บอทเอ้ย
เมืองไทยจะกลายเป็นรังมังกร
ดราก้อนเนสไทยแลนด์
นี่มันดราก้อนเนส
โอเคครับผมก็ฝากรายการ GNgamer ด้วยนะจ๊ะชอบกดlikeชอบเออเออกระตุกชอบมากกดรายการโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด subscribe นะครับผมก็
เจ๋งเจ๋งกดแชร์
ช่วงช่วง <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างกันเท่าไหร่นะยิ่งเรียนหนักขึ้นก็ใช่ใช้งานเยอะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่าย
งานเยอะมาก
render หรืออัพเท่าไหร่นะฮะ
อ่า
ก็อาจจะแบบนานๆอัพทีเนาะ
ส่วนมากก็จะติดเกมอื่น
ส่วนมากก็ใช่ครับพอไปเล่นเกมอื่นพอเหนื่อยก็ไม่อยากจะถ่ายแล้วครับมันก็ปิดคอมนอนเลย <laughs> นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเดินทัวร์
เออมันเป็นสัจธรรม
AI กันพอสมควรเนาะสำหรับคนที่อยากเล่น AI ก็ตาม description ข้างล่างผมจะให้ IP ไว้นะฮะแล้วก็
ไอ้สัตว์มึงเจ๋งเหรอ
เจ๋งชื่อพ่อเพื่อนใครวะ <laughs> โอเค
เจ๋งชื่อพ่อเพื่อนใครอ่ะ
มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ โอเคครับก็ตาม description นี้เลยนะฮะก็ต้องเข้าไปขอ whitelist เนาะ whitelist ก็ต้องเข้าไปขอในเว็บใช่ไหมนะฮะ
ถ้าแอดมินหลับไม่อยู่ก็ซวยไปนะ
ใช่แล้ว
เออนะฮะก็ขอไว้อย่างน้อยวันสองวันแหละก็ถึงได้นะฮะแต่ถ้าถ้าอย่างเร็วก็สักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็เอาแล้วมั้งเออนะฮะอะไรประมาณนั้น
เออ
นะครับก็ขอ
สุดยอด
whitelist แล้วก็มาเล่นด้วยกันนะฮะในเซิร์ฟเวอร์ AI นี้ผมจะถ่าย G N Survivor ต่อในเซิร์ฟนี้แหละนะมาเริ่มกันใหม่ แล้วก็ฝากนิทานของลุงด้วยนะฮะลุงครับเอาไปครับผมให้ลุงนิทานเล่มนี้สุดยอดมากเอ้ยผมสวัสดีครับไปเจอในคลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าให้กูเจออีกนะ
To a city shining bright.